สวัสดีครับกับ LINE Rangers โอ้เกือบแล้ว จะกลายเป็นสวัสดีครับกับบ่นบ่นซะละ เออยังอยู่ใช่ไหมถึงสิ้นเดือนใกล้ละวันนี้สามเอ็ดละ สี่ทุ่มวันนี้นะครับ ใครยังไม่ได้เก็บผมนี่แหละยังไม่ได้เก็บเลย คือทีแรก ไอ ดี ไทยมันให้ทุกวันทุกเวลาใช่ไหมและอันนี้เหมือนมันจะเพิ่งมา อ่ะกดรับก่อนไม่รู้มีอัปเดตอะไรเพิ่มหรือเปล่าที่ว่าปิดเซิร์ฟ อาจจะแค่ปิดเซิร์ฟเพื่อเอาตัวใหม่เข้าเท่านั้น อ่ะบ่นบ่นก่อนนิดนึงบ่นต้นคลิปครับ คือทำแยกเป็น channel บ่นเรียบร้อยแล้วอ่ะสักครู่ดีกว่า โอเคครับกลับไปแล้ว ลืมปิดห้อง <laughs> เสียงมันรอดไงรบกวนเนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ ก็ทำ channel เกี่ยวกับบ่นบ่นเยอะๆบ่นหนักๆบ่นล้วนๆน่ะก็มีอยู่ดูลิงก์ดูอะไรเอา ก็ช่วงนี้บ่นเกี่ยวกับเจ เจชนาทิพย์กับเจลีก ก็วิเคราะห์วิจารณ์การเล่นไปนั่นแหละว่าเอ้ยควรจะอย่างนี้นะ น่าจะได้มากกว่านี้อีกนิดนึงนะอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเออยังดูตื่นเต้นนะเออยังดูไม่เข้าขากับเพื่อนนะเออ ก็ดูไปตามเนื้อผ้าครับไม่ได้ว่าถูกว่าผิดนะ พูดไปตาม ความเป็นจริงนะ ที่ส่วนใหญ่จะทำจะทำอย่างนี้คือไม่ใช่แบบ เฮ้ยกูไม่ชอบมึงว่ะกูก็เลยด่าเสียหาย แต่พี่ก็ไม่รู้ก็แนะนำคร่าวๆประมาณนั้นไป คือปกติคนที่จะรู้ลิงก์ไป channel นั้นก็คือคนที่ติดตามผมค่อนข้างแบบจะจริงจังคือแบบชอบบ่นก็เลยจะตามไปดู เออส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้น ฉะนั้นยอดวิวมันก็ค่อนข้างจะไม่มีเรียกว่าไม่มีอะไรก็ได้ <laughs> คืออ่ะถ้าเป็นเรื่องที่เขาสนใจก็เขาก็จะตามไปดูไงคือ เรื่องบ่นๆก็บางทีคนก็ไม่ค่อยชอบกันอยู่แล้วล่ะบ่นอะไรนักหนาอยากดูสนุกสนุกใช่ไหม แต่พอมีเรื่องเจกับเจเนี่ย เฮ้ยยอดวิวมาอะไรเยอะแยะวะ ตกใจดิ ก็เลยลบคลิปไปเลย <laughs> กูโดนด่า ไม่หรอกมันติดลิขสิทธิ์พอดี ก็เอาภาพจากที่อื่นๆที่เขาตัดไฮไลท์มานั่นแหละก็มาดูไปด้วยแล้วก็วิจารณ์ไปด้วย ติดลิขสิทธิ์ไปเลยสุดยอดก็เลยลบไปดีกว่า ก็ตกใจด้วยว่ายอดวิวมาทำไมเยอะจัง เราก็ทำขำๆมาคือถ้าเขาไม่เข้าใจเราจากตรงเนี้ยว่าเราบ่นเพื่ออะไร เขาก็อาจจะชวนทะเลาะซึ่งก็รู้อยู่ว่าโซเชียลที่มัน แม่งเก่งกับทุกคนเลย <laughs> อย่างเราเนี่ยเออเราจะ พี่ก็ไม่ด่าใครมั่วไม่ใช่ไม่ใช่แบบเกลียดไม่ชอบแล้วด่าใช่ไหม เกมนี่ก็ยังเล่นอยู่ถึงจะบ่นเนี่ยก็ยังเล่นอยู่ใช่ไหม เฮ้ยก็เลยเออลบดีกว่าขี้เกียจไปเสี่ยงหลังจากนี้ก็คงอาจจะไม่ไม่ไม่ทำ หรือรอให้กระแสมันซาซาไปก่อน อย่างโคซิโก้เงี้ย ก็เราก็ไม่กล้าไปแตะอะไรเพราะก็รู้ว่าโดนแน่ๆมีคนรอสวนน่ะคือแบบไม่สน ใครทั้งนั้นน่ะมึงว่าคนของกูกูอัดแน่ ซึ่งเคยโดนมาแล้วกับเรื่องอื่นๆการวงการเมืองเงี้ยคือ สงสัยไม่ได้เลยแม่งโอ้โหลากพ่อมาด่าเลยอะไรวะ สงสัยเรื่องเนี้ย ไขความสงสัยกูหน่อยอย่างเงี้ย แต่เขาไม่ก็เขาใส่เลย ก็ มันเป็นเรื่องสมัยก่อนเลยนะพี่ก็เลยยังสงสัยว่าสงสัยอีกแล้วว่า เฮ้ย มันผ่านมาเป็นสิบปีแล้วทำไม ไม่ได้ดีขึ้นกว่ายุคนั้นเลยอะ ที่ชอบด่าผู้ใหญ่ว่าไดโนเสาร์อะไรกันเงี้ยคือยุคใหม่มันก็ไม่ได้ ดูสูงกว่าเดิมอะ เหมือนเดิมเลยผมก็โอ้โห ทำไมเขาไม่สามารถคุยกันด้วยเหตุผลโดยที่ไม่ต้องชวนทะเลาะได้วะ <laughs> มันเป็นความรู้สึกประมาณนี้ครับอ่ะบ่นไปแล้ว สี่ห้า นาที ฉะนั้นก็ชาแนลนั้นก็ เอาเป็นประมาณนี้แล้วกัน ที่จริงก็พยายามจะพูดให้มันแบบเบาๆไม่อะไรมากแต่ก็ ลบไปดีกว่าสบายใจกว่า โอเควันนี้ raid บอสแล้วกันแล้วค่อยไปดูว่ามีอะไรเพิ่มไหมเอ้ยไปดูก่อนไหม เขาว่าปรับสมดุลอีกแล้วอะไม่รู้ปรับอะไร จดหมายมีไหมสักครู่นะครับ ก็ไม่มีนะ พี พี ก็เท่าที่เห็นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ลง ก็พอแล้วแค่นี้ก็พอมี บี้เปิดแล้วสำหรับเดือนใหม่ ส่วนน้องที่แนะนำเล่นแบบไม่ใช่ไอเทมรอสักพักนะครับ เดี๋ยวรอหลังเปิดกระชานี่ก่อนเดี๋ยวดูให้ไม่รู้จะอยากดูไปทำไมวะ <laughs> คือพี่ไม่ใช่คนแบบ ต้องท้าทายไงพี่เป็นสายฟาร์มไง เล่นเกมอะไรก็ฟาร์มเกมเล่นเกมสงครามก็ฟาร์ม เขารบกันเราก็ปลูกข้าวปลูกผัก <laughs> สร้างกำแพงแน่นๆไม่รบกับใครเขาตีกันจนจบแล้วเราชนะว่ะ <laughs> พี่ทำคือเศรษฐกิจพอเพียงมานานกัน ไม่ได้เศรษฐกิจพอเพียงเกษตรทำเกษตรอย่างเดียวเลย ขุดแร่เก็บแร่ จะหนักก็ตรงไปที่ไป แย่งชิงทรัพยากรกับพวกอื่นนั่นแหละ นี่มันไม่ใช่ตัวเทพๆนะตัวแบบ ยังดาวน้อยๆอยู่ ก็เลยพอจะมี damage บ้าง พอจะมีบ้างไม่เข้าแล้วว่ะ เฮ้ยก็ตกมาก ไอดีนี้คนนี้คนน้อยด้วย Guild เนี้ย โอ้ไม่ลดเลยเหรอ คือแบบเรียกตัวไปเยอะมากแล้วนะกระตุกเลย เออโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว ถึงจะช้าไปมากเลยก็เถอะ โอ้โหมาลดตอนท้ายๆนะ แต่ก็ได้เยอะอยู่นะ โอ้เยอะเยอะเยอะใช้ได้ ได้แร่เต็มอะ นี่ก็ Guild นี้ก็สองเดือนแล้วใช่ไหมคือ ขี้เกียจเปิดใหม่เหมือนกันนะคือขี้เกียจ ประกาศรับคนอะ <laughs> นี่ใน Guild นี้ก็ส่วนใหญ่ก็มาแป๊บเดียวก็ไปกันละ อันนี้มาคำคับก็กดไปแล้วกะจะเปิดยิงหลายๆตัว รอบบนรอบต่อหน่อยแล้วกัน คลิปที่ผมก็บ่นไปแล้วว่าเอ้ยเพราะ เออเราไม่เล่นบนมือถือไงก็เลยกดไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ก็เลยเอาวะ ได้เลิกแล้ว ว่างๆไปนั่งกดในมือมือถือดู ก็ ไม่ได้ดีขึ้นเลย <laughs> เครื่องมันเล็กจอห้านิ้ว มือนิ้วโป้งนิ้วเดียวก็ บังไปสามปุ่มแล้ว คนเล่นเกมสมัยก่อนไง นิ้วโป้งมันจะหนาๆ ก็เลยเออว่ะไม่ได้ดีขึ้นเลย กลับมาเล่นบน พี ซี เหมือนเดิมแล้วกันเดี๋ยวเซตปุ่มให้มันแบบสะใจไปเลย ยังไงเราก็ไม่ได้ไปแข่งกับใครอยู่แล้วล่ะ ตายว่ะอ่า ไม่ได้พากเลยนะเพราะไม่รู้ว่ามันจะตายหรือเปล่า จบจนได้ คือถ้าไปเห็นแล้วมันเอ้ยเก่งเป็นพิเศษก็จะไป อวยว่าจนเวอร์ว่าเฮ้ยพี่ไป อีสปอร์ตได้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยอย่าถึงขนาดนั้น เพราะ กูคงเซตปุ่มเต็มเต็มที่อ่ะ <laughs> ผมคงเซตปุ่มแบบเต็มเต็มไปเลย โอ้ไม่มีใครตีเลยว่ะตัวนี้แหละง่าย เล่นเอาสนุกของเราคนเดียวแล้วกันครับ พี่ก็พยายามแบบอะไรพวกเนี้ยพยายามจะแบบ ทำกลางๆอ่ะไม่ให้แบบ เวอร์เกินไป คือไอ้เซตอะไรพวกเนี้ยมันสามารถ เขาเรียกว่าอะไรเซตจนเอาเปรียบผู้เล่นอื่นได้อ่ะ ถ้าเซตเป็นๆนะพี่ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นได้ขนาดไหนนะ ก็เลยให้เอาแบบพอสะดวกเราเล่นเพลินๆไม่ไปเอาเปรียบคนอื่น แต่นี่คงเอาเซตให้เต็มที่ดิว่าได้สักขนาดไหนถ้ามัน มันก็ไม่น่าจะโกงเปิดหรอกแค่แค่เซตปุ่มให้มันแบบกดสะดวกเฉยๆโอ้ยโดนแล้วโดนแล้ว แดงเถือกเลย น่าจะจบนะสิบสามวิ เรียบร้อย ที่จริงก็ยังติด Oxygen Not Included อยู่ เก็บเอาไปฝันทุกวันเลยครับ จะตายเอา <laughs> เข้าใจใช่ไหมว่ามันจะตายเอา คือไม่ได้หลับแบบสนิทไง หลับในเกมยังต้องมาต่อท่ออะไรกันในเกมอยู่เลย โอ้ ได้หกดาวแต่กากๆ เดี๋ยวสักพักก็คงจะมีข้อมูลเกี่ยวกับตัวใหม่แล้วมั้ง เขาคงจะไปเจาะกันมาแหละ พอแล้วมั้งเนี่ย ตีเพลินละ เอาอีกสักหน่อยก็ได้ เฮ้ยมันมีอย่างอื่นให้ตีป่ะวะ วะ พี่เกียจกดรับอะ แร่ดำ ด่านพิเศษหรืออะไรบ้าง ไม่บีด่านพิเศษเพิ่มแล้วใช่ไหมเอาออกไปแล้ว โอเค พอแค่นี้ดีกว่า ก็รอดูตัวใหม่กัน ก็คงจะเปิดเต็มที่ มีอะไรให้รับ ไม่มี อันเนี้ยใครทำตัวใหม่ หมดวันนี้นะ ก็เลยเขาให้ผลึกแร่ให้แร่อะไรพวกนี้มาก็ช่วยได้เยอะในการสร้างตัว คืนกบแดงมาตัวหนึ่งด้วยคุ้มอยู่ ใครโชคดีสุดๆเลยก็คงจะได้อันตราไปเลย ใครโชคไม่ดีก็เออกบจากสี่ตัวก็ใช้สี่ตัวยัดก็ สี่ตัวได้คืนมาหนึ่งตัวก็ยังดี โอ้โอ้เมาส์เบิ้ล เมาส์ก็ยังไม่ค่อยดีเลย เออเช็คสต็อกกับเขาบ้างดิ หนึ่งสองอ่ะอ่ะใจเย็นไปกด sell นะมึงแจ็คพอตเลยนะ สี่ห้าหกเจ็ด เฮ้ย เมาส์มันเบิ้ล แปดแปดตัวครับ โอ้โหทำได้สองเซตเลย โคตรเท่เลย ดูซิตัวใหม่ๆเรา ซื้อไง เราไม่ได้อะไรมาก เราซื้ออย่างเดียว ไม่ได้กดเข้าไปนะ เมาส์ก็ไม่ได้ซื้อใหม่ หูฟังก็ไม่ได้ซื้อใหม่ โอเค ได้จะครบ ก็สุขภาพบอกอีกนิดแล้วกัน คือตอนนี้ก็สายตาก็ เล่นเกมประมาณสามชั่วโมงจะล้าเองเลยแบบ ไม่ควรจะต่อ มันจะรู้สึกปวดแล้ว จนต้องพัก แต่ก่อนก็หกชั่วโมง แปดชั่วโมง เก้าชั่วโมง ยาวๆ ตอนนี้สามชั่วโมงก็ควรจะพอ ที่จริงก็ชั่วโมงหนึ่งก็ควรจะพักแล้วพักไปทำอย่างอื่นบ้างไง แบบไม่ใช่จ้องจ้องแต่หน้าจอ แล้วก็หูด้วยครับ ตอนนี้ฟังคือเวลาเล่นเกมเนี่ยจะฟังเพลงไปด้วยเปิดเพลงคลอเบาๆไปด้วย ซึ่งจะเป็นหูฟังแบบอันเก่ามันจะแบบทับหูอะ ก็คือ อะไรอะแปะเป็นบนใบหู แปะเข้าใจว่าแปะ ไม่ใช่ครอบไปทั้งหู อันนี้ที่ใช้อัดนี่จะเป็นแบบครอบ คือไม่เห็นหูเลย ครอบสนิท อันนี้ดีมากเลย แปดร้อยมั้ง ใช้คุ้มมาถึงขนาดเนี้ย จะซื้อใหม่ก็ ดูราคาแล้ว โอ้โห อันที่ดีกว่านี้ก็หลัก สองพันแล้ว <laughs> เอาว่าใช้อันเก่าไปก่อน แต่ไออันที่ใช้แปะในการฟังอ่ะ มันก็เหมือนจะ ปลอมแล้วมั้ง ไม่แน่ใจอ่ะ จะใช้ไปสักพักมันก็เปื่อย เปื่อยแล้วมันก็มันมันแล้วมันก็เน่าไง คือทั้งจากเหงื่อเราซึมไปที่ฟองน้ำ ที่มันยุ่ยแล้ว ก็ไปสกปรกในนั้น แล้วเราจะเอามาใส่อีก ไอ้สิ่งสกปรกที่ติดในฟองน้ำก็มาติดกับหูเราอีกรอบ แล้วหูเราก็เหงื่อออกง่ายอีก เพราะมันโดนทับอยู่ใช่ไหมมันอบอะ มันอบ แล้วมันก็ซึมกันไปซึมกันมาสักพักก็ อันตราย น่ากลัวมาก ก็เลยต้องหยุดใช้เลย แม้จะเป็นอะไรที่แบบฟังได้เรื่อยๆเพลินๆเบาๆหูไม่หนักหูก็เถอะ ก็เปลี่ยนมาใช้แบบสอดเข้าไปในหูเลย อันนี้มันก็ค่อนข้างหนักเลยคือ ยิ่งดูคลิปใน Facebook อย่างเงี้ย คลิป Facebook มันปรับเสียงลงไม่ได้ใช่ไหม หมายถึงในช่วงต้นน่ะ คือมันจะดังตู้มมาเลยแล้วเราค่อยปรับลงเอง ไม่สามารถกำหนดให้ว่า เอ้ย เบาๆก่อน เหลือครึ่งหลอดนะ เวลาเราเริ่มเปิดคลิป มันก็ไม่ได้ คือมันจะตู้มมาทีเดียวเลย แล้วเราก็ต้องไปหาจังหวะกดเอาเสียงลง ซึ่งบางทีก็กว่ามันจะโหลดอะไรเสร็จมันก็ตู้มเป็นสิบวิละ เราก็ฟังทนแรงๆไปงั้นนะ แล้วมันก็หูก็ลา ตอนนี้ก็ คือถ้าเลือกได้ก็เล่นเกมก็อาจจะต้องปิดตาไปข้างหนึ่งเล่นเกม แล้วหูก็ใส่หูฟังแค่ข้างเดียว สลับกันใส่ <laughs> โคตรน่าสงสารเลย โอเคแค่นั้นนะครับ ขอบคุณที่มาฟังบ่นๆ แล้วรอดูเปิดกาชาแล้วกัน อวยพรล่วงหน้าแล้วกันครับ ตัวใหม่มาก็ขอให้ได้เล่นแล้วกัน สวัสดีครับ อ่ะ คลิปใน channel ต่างๆ ก็รอลิงก์ตอนนี้ไปเลย ตัวไอจะมีอีก channel ให้ดู รอรอสักพักเดี๋ยวจัดการให้ สวัสดีอีกรอบ